การคิดให้เป็นระบบคือส่วนสำคัญของการเรียนรู้ การสอนให้เกิดกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ และการคิดแบบตรรกศาสตร์ คือส่วนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเด็กและเยาวชน
ความรู้ทางตรรกศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีนะครับมีความจำเป็นต่อเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งจะทำให้เยาวชนเนี่ยมีความกล้าคิด กล้าทำแก้ไขปัญหาเป็นนะครับ Go Go Board เนี่ยจะ เป็นการเรียนรู้ในรูปแบบของ Project Based Learning นะครับ ซึ่งเยาวชนเนี่ยจะสามารถ เรียนรู้ตรรกศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยในระหว่างที่เขาลงมือทำนะครับ นะครับ ซึ่งเยาวชนเนี่ยสามารถ สร้างสรรค์นวัตกรรมทางเทคโนโลยี หรือว่านวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ด้วยความคิดของพวกเขาเองได้นะครับ ซึ่งยนต์ Go Go Board นะครับก็จะประกอบไปด้วย สมองกล ที่มีความสามารถทางด้าน ไอ โอ ที นะครับ แล้วก็สามารถเขียนโปรแกรมผ่านคอมพิวเตอร์แบบลากวางได้นะครับ ก็ความคาดหวังเมื่อเยาวชนนะครับสามารถเข้าถึง ระบบสมองกลที่สนับสนุนการเรียนรู้ของพวกเขานะครับ ก็จะทำให้เยาวชนเนี่ย คิดเป็นทำเป็นนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาเป็นเนาะ แล้วก็สามารถ พัฒนา นวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาของตนเอง หรือว่าแก้ไขปัญหาของสังคมได้ นะครับ จากการเข้าร่วมกับกองทุน TED Fund นะครับทำให้เรามีงบประมาณนะครับที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับในการออกสู่ตลาด
Go Go Board Learning Kit เป็นหนึ่งในโครงการที่กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือ TED Fund สนับสนุนส่งเสริม โดยให้ทุนและความรู้ในการดำเนินธุรกิจที่ใช้ได้จริง และสามารถก้าวไปข้างหน้าสู่โลกธุรกิจยุคใหม่ได้อย่างมั่นใจ